เออได้2,000
เออเอา2,000กูแล้วติดใบ2,000นี่ใบยัง <laughs> กูคุย นี่ นี่ใบผ้า
บ่ กูบ่อยากได้ใบจังซี่กูบ่เอาดอก <laughs> อย่ามาให้กู
2,000เงินนะ
2,000 เงิน
2,000 เงินใบจังซี่กูบ่อยากได้
ค่าลูกปลา2,000 บาท
อืม
บนกี่พันป่า
เออ
อืม
ครับเดือนพฤศจิกายน
เดือนพฤศจิกายนเนี่ย
เออพฤศจิกายน
ลงตัดจักโมงจักยามบัดนี้
เราต้องพูดเราต้องพูดตัดมันอยู่แล้ว มึงจะลงลงลงตัว
ยาม
แดดลมลมตกเหรอวะ
ลงหัวมันดิแดดปั่น
ปั่น
มึงลงอยู่นี่ก็ลงมึงลงย่ำแรงก็ลง
กูได้ค่าแรงบ่นี่
กูได้ไหนค่าแรกย่าอยู่นี่100อยู่นี่
กูลงนี่กูได้ค่าแรงบ่นี่
<laughs>
กูว่ากูให้160 บาท
บ่กูบ่ได้เว้าเลี้ยงแม่ยายวันกูเว้าเลี้ยงกูนะกูสิได้ค่าแรงบ่
โอ้ยค่าแรกมึงก็ต้องได้เงินกูได้เงินกูเลยนี่ค่าแรก
ยังก็ ค่าแรงอยู่นี่อัดแต่ขนมยายอยู่นี่
ไม่ต้นนี้มันไอ้นั่นเลย
เฮกา
เพกา
นั่นเด้มีหน่วยอยู่เด้ บักลิ้นฟ้า
อืม
เอาดกได้หล่ะ
กินแม่กินได้เลย
ไม่นั่นต้นไอ้พักอะไรพัก
อีหลอกตัวนี้อีหลอกอีปุกว่ะ
หลอกเหรอ หลอกเด้
ปุก เปิดอีปุกเอาอีหลอก
ฮะ
อีหลอกไง
อีลอกใหญ่
เอออีหลอก มันบ่เป็นน้ำอีหลอกบ่มีผลพอ
อืม เอา เจ้ากลับมาแล้วเจ้าไม่นอนเนี่ย
บ่ อิ่มแล้ว
อิ่มละ
ตักตัว
เรียกว่า
อืม
อีหลอกอีหลอกเนาะ ได้ฟุกนี่
อีหลอกอีหลอก
ไม่ไอ้นั่นอะไรนะไอ้เขาเรียกอะไรวะ
ผักตบ
พัก
แม่นบ่
ไอ้ใช่ขจองเอ้ย
นี่มีผักคันจวงกับผักคันกับผักตบอะ
เขาตบเป็นไงนี่เขา
นี่ผักตบ
ตบเป็นชุบเป็นไงนี่กันนาเนี่ย
อุพุบนี่
อันนี้พักตบชวา
ถ้ากินดอกหมากหน่วยมัน มันทันได้ออกดอก
มันกินได้ไหม
กินได้เอามาต้ม มันสิเป็น ดอกมันสิ
ชี้แถวที่เขาปลูกเขากันจองกันเลย
แม่นเอออันนั้นผักกันจวง
เขากันจองที่แถวเขาปลูกอันนี้เขาตบนี่ตบชวานี่
อันนี้ผักตบ
อ๋อ
กินดอก
พักจองมันมียอดไหมน่ะนะ
มีเอาไปออมใส่ไก่
มียอดใช่ไหม
เอาเด้อผู้ใดสิตำผู้ใดตำปลามาสั่งเอาเด้อ
ตามอะไรนะ
ตำปลา บ่แม่นหอบครกไปตำอยู่ในป่าเด้อ <laughs>
อืม
ครกคักแท้ว่ะ
อ๋อ หน้าฝนเนาะก็ต้องธรรมชาติ นี่ผักบุ้ง ธรรมชาติ อันนี้น้านี่แม่แกหวานเนี่ย
ดำเนี่ยขนาดดำเนี่ยน่ะ
โอ้ดำก็ยัง
หญ้ากระโดดเนาะ
สุดยอดเนาะยาเนาะ
เราบอกให้จ้างคนอยู่
ผักตบชวาผักคันจอง
บอกให้จ้างคนอยู่จักคนหนึ่งเขามาถกให้
แล้วก็ผัก บุ้ง ไม่ต้นนี้ทำไมมันลอยไปถึงนี่เลยวะนะ
บ่รู้ว่ามันลอยดอกเอามาสาง
ฮะ
เอามาสางบ่
อ๋อสามเลย
นี่หากมัน
อ๋อ
แสดงว่าฝนตก
อืมแสดงว่าฝนตก
รากมันให้ในกอมันเลยพัดไปทั่วไปขึ้นเลย
อืม สวัสดีครับ มีทักทายด้วยไหม <laughs> คุณปวีณา เท้าพาสวัสดีครับ
แม่เพชร
<laughs> ใช่ กลับบ้านครับวันนี้ครับ
มื้อนี้บ่ได้อยู่โคกน้อยบ่ได้อยู่โนนไทยมื้อนี้อยู่นาทองสารคาม
มื้อนี้กลับบ้านครับ กลับต่างจังหวัด
อยู่เชียงยืน
ไปทางฉะเชิงเทรา สารคามครับ กลับมาถึงตี 3:30เมื่อคืนนี่ แต่ว่ากลับมาบ้านแล้วมันเห็นทุ่งนาแล้วมันสดชื่นครับ สดชื่น
ว่าตอนปลูกกับตอนนั้นนี่เนาะ
อันนี้ตอนปลูก
เดี๋ยวสิมาสอนฮวกเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ข้อยว่ามันต้องมีอะ
<laughs> ขอบคุณครับ ให้กำลังใจด้วยคุณปวีณา
ต้องมีฮวก
อืมต้องมีห่วง
ไผ่หยังเด้อ
หึ
ไผ่หยังเนี่ย
นะ ต้นไผ่เด้
อ๋อไผ่นอฮวก
สวัสดีครับ
ไผ่นอฮวก ไผ่ฮวก แม่นบ่
พี่มาร์ทครับ <laughs> พี่มาร์ท
ไผ่ฮวก นี่พร้อม
อันนี้อะไรไหม
ดอกเพกาดอกลิ้นฟ้า
อืม
กินกลาบ
กินกะลาบเนี่ย อ๋อนี่ต้นมันเนี่ย
นี่ตัวนั้น มีหน่วยได้หน่วยดกๆ
อืม ขอบคุณครับ
ไปเอากลับบ้าน
ทักทายครับเพราะว่ากลับต่างจังหวัดมาก็ดูมาดูนาครับ มาดู พี่ชายแกปลูกไว้ มีผักบุ้งนะครับผักบุ้งแก้วนะครับ
เขาปลูกไว้จักเดือนแต่เดือนใดเฮ้อ เพิ่งกลับมา
ก็
3 เดือนที่แล้ววะ
จะลงเก็บผักบุ้งแก้วครับแล้วจะไลฟ์สดให้ดูครับอันนู้นผักตกชวาครับแล้วก็ผักขะจอง
อู้ปลาลูกคอก
ไหน
ปลาลูกคอก พูดปลาลูกคอกงูบักไง นี่ปลาลูกคอกงูบักไงเลย นู่น
เออว่ะ เฮ้ยแดงโล่แดงโล่เลย
บ่แดงดอกพ่อ
ก็ได้ไง
นู่นปลาลูกคอก เห็นบ่
อ๋อ
ปลาลูกคอก นี่แม่มันต้องอยู่นี่
อาจจะอยู่นี่แหละ ถ้าวานแหชากนี่ก็ปั๊บเลยเนาะแม่เนาะมันต้องอยู่ข้างล่างนะ
ไปอยู่ข้างล่างอะไรไม่ขึ้นบ่ไปอยู่มันดอก
อืม
คือเที่ยสิมีแมงดาเนี่ยปีนี้บ่มีเลย
พี่ มัดด้าบนเก็บถามว่าทำอย่างนั้นครับวะ
มาเบิ่งนาจ้ะ
เบิ่งนาแล้วอะไรอีก
เบิ่งว่าสิลงตัดผักบุ้งให้อ้ายแต่ว่าเบิ่งแล้วมันแดดอยู่
ดูพัก
<laughs> แดดคัก ก็เลยท่ามันแดดร่มลมตกจักหน่อยก็จั่งสิลงตัดจ้ะ
ผักบุ้งครับผักบุ้งแก้วครับ ไปจะตัดลงตัดผักบุ้งแก้วให้พี่ แต่ว่าแดดมันร้อนก่อนครับ เพราะว่าพี่แกนอนป่วย
บ่สำบาย
แกเก็บผักบุ้งไม่ได้ครับ
ก็เลยสิเป็นหน้าที่
เลยวันนี้กลับมาพอดี
พักมือ มันข่อยได้ย้ายดอก
ก็จะเก็บ จะลงตัดให้แกนะครับ
อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศบ้านเราครับบ้านเฮาครับ
ข่อยมีที่เด็ดพร้อมเด้อเจ้าคันให้เบิ่งดอกข่อยมีรังผึ้งพร้อมรังบักงาม
ครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมครับ
ก่อน
บรรยากาศดีครับ กลับบ้านต่างจังหวัด ขอบคุณพี่ปวีณาขอบคุณพี่มัดด้านะครับขอบคุณหลายๆครับ